ครับวันนี้ ยี่สิบสี่ แรงอีกแล้วครับ วันนี้ลูกค้ามาปรึกษาเนาะรถไม่มีแรงนะครับ ควันขาววิ่งไม่ออกนะครับ เครื่องเดินไม่เรียบนะครับ ควันขาวเป็นกระจุกนะนะครับ จากการตรวจสอบและทดสอบแล้วครับกรองอากาศตันนะครับ ตอนนี้ให้ลูกค้าวิ่งไปซื้อละ <laughs> เช็คกันด้วยนะครับ เช็คกันด้วยตันแบบเหมือนเรา โดนปิดจมูกนี่แหละเนาะ หายใจไม่ทั่วท้องก็เหนื่อยหอบเป็นธรรมดาแล้วครับ ครับ ตรวจสอบง่ายๆเนาะครับ ก็ลองถอดกรองอากาศ ลูกนอกออกแล้วก็ติดเครื่องดูครับ อันนี้ก็ให้ลูกค้าไปซื้อแล้วล่ะครับ ผม บี ยี่สิบสี่แรงเนาะเป็นรถที่ใช้คุ้มค่ามากครับ วิ่งลุยในไร่ในสวน ไม่จะเป็นฉีดยานะครับ โรตารี่ปั่นหญ้าในร่องอ้อยเนาะ ครับคุ้มค่ามากครับผมยังไงก็เช็คกันดูด้วยนะครับผม กรองอากาศลูกนอกนะครับ ขยันเป่าขยันทำความสะอาดนะครับ ถึงเวลาก็เปลี่ยนนะครับผมจะได้ใช้อย่างคุ้มค่าครับ